ดูกรณีของน้องเรอายุ สิบสาม ปีนะคะที่ออกมาช่วยเหลือครอบครัวตัดผลปาล์มเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนั่นเอง เรื่องนี้ค่ะล่าสุดหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะหลังจากน้องเรต้องหลุดจากระบบการศึกษา ซึ่งเบื้องต้นค่ะทางหน่วยงานเนี่ยก็เตรียมจะช่วยเหลือเพื่อให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้อีกครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานด้านความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดตรังลงพื้นที่เพื่อพูดคุยกับครอบครัวค่ะเป็นครอบครัวของเด็กชายนนทพันธ์เดชเจริญหรือน้องเรอายุ สิบสาม ปี หลังจากต้องออกจากโรงเรียนมารับจ้างตัดปาล์มหารายได้เลี้ยงครอบครัว ทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรังกล่าวค่ะว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าน้องเรเคยเข้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในกรณีที่ครอบครัวแตกแยก โดยพบว่าพ่อกับแม่ของน้องเรมีลูกด้วยกัน สี่ คน อดีตภรรยาเนี่ยรับไปดูแลหนึ่งคน ส่วนอีกสามคนที่เหลือ คนสุดท้องตอนนั้นสองขวบ ก็เลยประสานส่งต่อให้ญาติดูแล ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนน้องเรและน้องสาวอีกคนเนี่ยย่าเป็นผู้อาสารับมาดูแลค่ะ เดิมอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอวังวิเศษ แต่พอเกิดปัญหาก็ย้ายมาอยู่อำเภอสิเกาตอนนั้นเนี่ยน้องเข้าเรียนระบบปกติที่โรงเรียนกมลศรี แต่พอเจอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา โรงเรียนปรับไปเรียนออนไลน์ แล้วครอบครัวไม่พร้อมค่ะ การศึกษาของน้องจึงสะดุดแล้วไม่ได้เรียนต่อค่ะ
ค่ะปัญหาอย่างหนึ่งที่เราไปคุยกับบิดาของเด็กก็คือว่าเด็กเนี่ยกลับมาต้องทำหนังสือต้องต้องทำการบ้านแล้วให้สอนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็บิดาก็ไม่มีความสามารถที่จะสอนตรงนี้ได้ก็เลยตัดปัญหาโดยที่ อ่าไม่ไม่ได้สนใจตรงนี้ไปอะค่ะอาจจะเป็นอาจจะเป็นที่มาหนึ่งที่ที่ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาอาจจะด้วยที่จะต้องสอนออนไลน์ตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้ขาดช่วงไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เตรียมประสานให้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนประจำนะคะ อยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนช่วงปิดเทอมเนี่ยกลับมาอยู่กับพ่อและอยู่กับครอบครัวได้ค่ะ โดยทางบ้านพักเด็กก็จะคอยติดตามน้องเรื่องการไปเรียนและความเป็นอยู่หลังจากนี้ ส่วนกระแสข่าวเรื่องมนุษยธรรมกับการใช้แรงงานเด็ก ทางแรงงานจังหวัดตรังยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการจับผิดแต่มาสอบข้อเท็จจริง เพียงแต่วันแรกไม่ได้เจอกันก็เท่านั้นจึงอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องการสื่อสาร ยืนยันว่าทุกหน่วยงานของจังหวัดตรังยินดีให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือน้องเรให้ได้เรียนต่อนะคะ แล้วก็มีทุนการศึกษาให้ รวมไปถึงให้พ่อได้มีอาชีพที่พอจะจุนเจือครอบครัวได้ ขณะที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรังได้ให้ความช่วยเหลือเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภค และช่วยเหลือเป็นเงินสำหรับผู้ประสบปัญหาทางการเงินทางสังคมกรณีฉุกเฉินจำนวน สามพัน บาท รวมทั้งช่วยดูแลบ้านที่ทรุดโทรม สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม และจะสนับสนุนการซ่อมแซมบ้านเป็นเงินงบของโครงการพัฒนาจังหวัดค่ะ